ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ดีใจ
ดีใจ
ค่ะ
นะครับ แนวทางของแม่ล่าง
ค่ะ
ในงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หกตรงๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ พอปูเพิ่นก็ไปปล่อยอยู่ที่หลักกิโลเนาะคะ
อืม ครับ
ครับ
อยู่ที่หลักกิโลศาลตาจันตาเซยายมี่เนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือสรุปก็คือตัวเค็งๆนะคะ
อืม
ศูนย์หกเม็ดเดียวนะคะเนาะ
อื ม
ค่ะ คือเป็นงวดแรกนะคะ ของอ่าครั้งครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ของมือวันที่
ที่ไปปล่อยอยู่หลักกิโลปล่อยอยู่วันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ ค่ะเมื่อวันที่สิบสองนะคะ
ครับ
แม่ล่าง มีความรู้สึกว่าดีใจแห้งค่ะ
ครับ
ดีใจแห้งแล้วก็ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยค่ะ ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่อ่าผู้เพิ่นได้รับชมนะคะเนาะผู้เพิ่นได้รับชมของอ่าทุกๆช่องนะคะคือ
ครับ
ครับ
เมื่อนั้นเนาะที่พ่อปู่หลวงอุดมเพิ่นล่ำนะคะ
ครับ
เพิ่นล่ำถวายนะคะถวายแล้วก็มีตาจันตาเซ่ยายมี่เนาะค่ะเนาะเมื่อนั้นเพิ่นล่ำน้ำกันเนาะค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นก็ปล่อยออกไปก็คือเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะแล้วก็พอปู่เพิ่นก็ฮ้องเนาะค่ะเพิ่นก็ฮ้องบอกศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็อ่าใกล้ๆเพิ่นสิออกนะคะเพิ่นก็ฮ้องเพิ่นก็บอกว่าโตเข่งๆโตเข่งๆ
ครับ
ครับ
เม็ดเดียวก็คือศูนย์หกนะคะ
ครับ
สรุปแล้วก็คือออกอีหลีนะคะออกอีหลีก็คือเป็นหกศูนย์หกนะคะ
เจ้าจำ ไม่ล่ะ
ครับ
ค่ะแม่ล่างก็ดีใจแห้งค่ะดีใจแห้งอีหลี
ครับ
<laughs> ค่ะอ่าแม่ล่างก็สิขอบอกบุญด้วยค่ะ
ครับ
แม่ล่างสิขอบอกบุญก็คือ
นะครับสีน้ำคลองยาว
อ่า แมนค่ะ
สีน้ำคลองยาวนั่งล่ำแล้วก็อ่าของเส้นไหว
แมนค่ะ แม่นค่ะก็คือเป็นมื้อวันที่แปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าตอนช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะ
ครับ
ก็คือจะมีพิธีเนาะค่ะก็จะมีพิธีก็คือแบบว่าเป็นของเซ่นไหว้เนาะค่ะ
ครับ
เซ่นไหว้อ่าเจ้าที่เจ้าทางกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ของเซ่นไหว้แล้วก็ต้องจะมีนางรำนะคะน้องนางรำแล้วก็สิมีกลองยาวนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สิมีพิธีต่างๆหลายๆหลายๆอย่างอยู่ค่ะมื้อนั้นค่ะแม่ล่างก็อ่าตอนนี้ก็ยังยังบอกว่าท่านใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ล่างคิดว่าคือคงสิมีหลายกว่านั้นอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แม่ล่างก็ขอเชิญชวนเลยค่ะขอเชิญชวน เอฟ ซี เลยค่ะทุกๆคนอ่ามาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเลยค่ะอยู่ที่อ่าหลักกิโลศาลตาจันตาเซยายมี่ด้วยค่ะอยู่ที่ศรีขอรภูมิด้วยค่ะให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันอ่ามือวันที่แปดด้วยค่ะเวลาอ่าของของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เริ่มทำอ่าเริ่มอ่าพิธีก็คือเป็นช่วงบ่ายสองโมงขึ้นไปเด้อค่ะ
ครับ
แม่ล่างก็ เชิญชวนสายบุญทุกๆท่าน
ครับ
หรือว่าอ่า เอฟ ซี ด้วยค่ะผู้เพิ่นอยากมาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ
ครับ
มาเป็นสะพานบุญให้เป็นประธานของพ่อปู่หลวงอุดมหรือว่าอ่าเป็นประธานของตาจันตาเซยายนี่เนาะค่ะ
ครับ
อ่าแม่ล่างกะยินดีค่ะเพราะว่าถ้าอยากถือสามตัวแตกเด้อค่ะแม่ล่างมั่นใจเพราะว่าตอนนี้แม่ล่างถามว่ามีที่เด็ดไปมี มีเหรอเด้อค่ะที่เด็ดสามตัวค่ะมีแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่ล่างตอบว่าท่านได้บอกว่าท่านได้อ่าว่าท่านสิได้บอกแล้วค่ะเนาะแต่ทะเลาะ ก็คือเป็นหมู่วันที่แปดเนาะค่ะ
ครับ
อ่าถ้า อ่า เอฟ ซี เด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใด อ่ามาได้เด้อค่ะแม่ล่างก็ยินดีหรือว่าอาจารย์เด้อค่ะอาจารย์แม่ล่างก็ขออ่าเชิญนะคะอาจารย์ท่านใดเด้อค่ะอยากมาร่วมมาร่วมพิธีหรือว่าอาจจะมาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันแม่ล่างก็ยินดีค่ะเชิญค่ะเชิญทุกๆท่านเลยค่ะณวันที่วันที่แปดเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันที่แปดเวลาบ่ายสองโมงมีตรวจไปเนาะไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าห้องน้ำที่สถานที่ตรงนั้นก็สะดวกสบายนะคะที่ปลดทุกข์นะคะแล้วก็อ่าที่สบายก็คือที่จอดรถนะคะลานจอดมีหลายค่ะ
ครับ
อ่าหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นอยากอ่ายังคิดฮอดตาจันตาเซ่ยายมี่หรือว่าหลวงพ่อปู่อุดมนะคะอ่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนผู้เฒ่าโบราณนะคะเพิ่นมักก่อนมักล่ำด้วยค่ะอ่าเมื่อนั้นให้มาห่วมมาเอาบุญนำกันหลายๆเด้อค่ะเด้ออ่าคือพ่อปู่เนาะค่ะเพิ่นมักที่สุดก็คือเป็นสาโทนะคะเนาะ
สาโท อ๋อครับ
แมนค่ะคือเป็นเหล่าสาโทเด้อค่ะแล้วก็
ปลาปิ่งเนี่ย
แมนค่ะเพราะว่าอ่าโดยเฉพาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นของพ่อปู่อุดมนะคะ
ครับ
ตามหลักของพ่อปู่อุดมพ่อปู่เพิ่นบ่มักก็คือหมู
อ๋อ
ค่ะเพิ่นว่ามัน
มันมัน
ค่ะแต่เพิ่นเป็นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นมาคือเป็นปลาปิ้งแล้วก็ของที่แบบโบราณโบราณสิไหมคะ
ครับ ครับ
อ่า เอฟ ซี อ่าผู้ใดเพิ่นอยากอ่าเอาอ่าของอ่า ที่แบบเป็นของผู้เฒ่าโบราณนักนะคะกะมาถวายพ่อปู่ได้เด้อค่ะ
ครับ หรือว่าสิเป็นลาบก้อยจังซี่ก็ได้เนาะ
<laughs> ค่ะ ของของกินเนาะของมาถวายปู่นะคะเมื่อนั้นเป็นผลไม้รากไม้เลยค่ะหรือว่า
ครับ ครับ
เอฟ ซี อ่าเพิ่นอยากมาร่วมเป็นสะพานบุญเพิ่นมาบ่ได้แม่ล่างอาจังซี่อ่าเดี๋ยวอ่าสิโอนเป็นปัจจัยแม่นบ่ค่ะโอนเป็นปัจจัยอ่า
ครับ
ซอยค่ากองยาวหรือว่านางล่ำเสบียงอาหารเนาะค่ะเนาะเพื่อว่า
อืม ครับ
เฮาต้องมองไปในทางไกลเพื่อว่าหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าตาจันตาเซ
ครับ
ยายมี่เนาะค่ะ
ครับ
บ่หรือว่าตาจันตาเซ
ครับ
ยายมี่เนาะค่ะ
ครับ
บ่แน่ อาจจะแตก
อืม
สามตัว
แต่สามโตครับ
ที่เด็ดเด้อค่ะที่เด็ดของงวดวันที่แปดแม่ล่าง
ครับ
แม่ล่างสิปล่อยมือนั่นเด้อค่ะ
ปล่อยปล่อยวันที่แปดเลยเนาะไม่ล่างเนาะ
แมนค่ะแมน
ไม่ล่างมักปล่อยวันที่แปดมักปล่อยแม่นได้วันที่ต่อหัวเนาะคือเที่ยวที่แล้วเนี่ยให้สองต้นเน้นๆเลยเนาะไม่ล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะแมนค่ะ ค่ะแมนค่ะ
ครับ
แม่ล่างสิปล่อยเมื่อวันที่แปดแล้วก็อ่าจะปล่อยอีกครั้งโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นวันที่สิบสี่
ครับ
แต่พอปู่หลวงอุดมตาจันตาเซ่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มา
ครับ
มาคุยกับแม่ล่างเด้อค่ะเด้ออ่าเพิ่นมาคุยเพิ่นบอกว่าล่างบ่ต้องย้าน
ครับ อืม
จังใดก็ เขาคือเก่าใดคือเก่า
ครับ
เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นบอกกับแม่ล่างจังซี่มึงสำบายใจได้โลดเพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือออกจากปาก หลวงพ่อปู่อุดม
ครับ
ตาจันตาเซแล้วก็ยายนีเด้อค่ะเพิ่นบอกว่า
ครับอืมเพิ่นมาเข้าฝันให้ล่างแล้ว
แม่นค่ะเพิ่นมาเนรมิตในทางฝันของแม่ล่างแล้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เลยบอกบ้านนี้ตาจันเพิ่นเลยว่าล่าง
อ๋อ ครับ
ปู่นี่มัก มักขี่ช้างแม่ล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ไหมค่ะ
อ๋อครับ
ตาจันตาเซ่เลยว่าแม่นแม่น
อืม
ก็ดีคือกันเด้ก็อยากขี่
ครับ
อยาก อ่า เพิ่นบอกว่าอยากแห่จากหลักกิโลหม่องเก่า
ครับ
ให้มาหาหม่องใหม่
โอ้
ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่นสิขอเป็นช้างเนาะค่ะเนาะแม่ล่างเลยว่าปู่
ครับ
สิขอได้จังใดช้างตัวหนึงก็บ่แม่นน้อยๆบาท
ครับ
ถ้าสิแบบว่าไปจ้างเพิ่นมาบ่แม่นต่อโตนี่ก็บ่แม่นน้อยๆบาทเด้ปู่เพิ่นเลยว่าโอ๊ยบ่ยากเลยล่างเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อ่าถ้าบ่ยากแล้วสิให้ให้ผู้ขายเฮ็ดจังไดปู่เพิ่นเลยว่าเอาจังซี่เดี๋ยวงวดสิมาเนี่ย ฟังดีๆเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
เพิ่นเลยบอกว่าบ่ยากงวดสิมาคือสิให้เค็งๆสามตัวเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่างวดงวดสิฮอดมื้อวันที่แปดเพิ่นว่าสิขอล่ำกองยาวเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ขอล่ำกองยาวแล้วก็อ่าสิมีกันตึมนะคะเนาะกันตึม
อืมสีซ้อ
แม่นค่ะเพราะว่าพ่อปู่เพิ่นอ่าเพิ่นเป็นสายเขมรเนาะค่ะเพิ่นมักแบบว่าสีซ้อนะคะเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นมักล่ำ
อืม
ถ้าว่ามีสีซ้อแล้วก็ล่ำแล้วก็อ่ามีคนร้องเป็นแสดงสดด้วยค่ะ
อืม
ปัง
อืม
ปังตลอดเลยค่ะตามที่แม่ล่างเบิ่งมาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
จะชอบแตกสามตัว
อืม
ของหลวงพ่อปู่อุดมด้วยค่ะเคยแตกมาแล้วแม่ล่างขอเว้าผ่านทางช่องนะคะเนาะ
ครับ
เคยแตกมาแล้วคือแปดงวดซ้อนค่ะ
อืมครับ
ค่ะแปดงวดซ้อนอ่า พ่อแปดงวดซ้อนแล้วคือแม่ล่างแม่ล่างกับ ทำใจลำบากเนาะค่ะเพราะว่าเลขเขา
อืม
แล้วก็คนที่ห่วงที่สุดก็คือพ่อของแม่ล่าง เพราะว่ามันมีคนหักกับกับมีเนาะคนสร้างกับมีเนาะค่ะเพราะว่าเลขเข่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
อืม
เจ้ามือเสียเงินหลาย
อื
<laughs> แม่ล่างก็เลยอยู่บ่ได้เนาะค่ะ
ม ครับ
อืม
แม่ล่างก็ต้องเลยต้องลงกรุงเทพไปก่อน
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะมาด้วยค่ะเพิ่งมา
ครับ
ครับ
เพิ่งมาแล้วก็พอปู่หลวงอุดมเฮาเนาะค่ะเพิ่นไปปล่อยอยู่ที่
อืม
ผีเรือหลม
ครับ
อืม
ไปปล่อยอยู่ที่ผีเรือลมที่เพิ่นห้องบอกว่าหนึ่งสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หนึ่งสองเจ็ดเราปรากฏว่าเลขออกสองหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็มาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอ่าหลังจากที่ว่าเพิ่นไปผีเรือล่มมาเนาะเพิ่นก็มาอ่าปล่อยอยู่ที่อ่าบ้านของแม่ล่างโค้งสุดท้ายเมื่อนั้นก็
ครับ
อ่ามีลูกศิษย์หลายค่ะเพิ่นมาล่อเอาคือโค้งสุดท้ายของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะ
ครับ
เพิ่นก็วงกลมให้คือสองหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
นั่นคือของพ่อปู่อุดมนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเพิ่งมาที่ หลักกิโล ของตาจันตาเซยายมีค่ะนี่คือเป็นปอยของงวดแรกด้วยค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ
เพิ่งจะเป็นของงวดแรกของ ของที่หลักกิโลนะคะเนาะเพิ่งปังคืองวดแรกแต่ทะเลาะเบิ่ง
อืม
ต่อไป
ครับ
ว่า ในระหว่างที่ว่าตาจันตาเซยายมีหรือว่าหลวงพ่อปู่อุดมนะคะ
ครับ
เพิ่นบอกกับแม่ล่างว่ากูสิให้ ต่อต่องวดแต่กูว่าท่านบอกหรอกว่าสิให้จักงวดแต่กูสิให้ไปเรื่อย
ครับ
อืม
ๆกูสิให้กูสิสร้างชื่อเสียงมองหันให้เสียงดังก้องกังวานให้คือคืนคือเก่า
อืม
บ่ให้เงียบบ่ให้เหงากูเหงามาโดนแล้วเพิ่นวางสิไหมคะ
ครับ
อืม
ค่ะเพิ่นบอกกับแม่ล่างวางสิค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไม่ล่างอ่ามีให้ เอฟ ซี ก่อนในบ่จักตัวหนึ่ง
<laughs> อ่า
ให้ไปนอน ฝันนอนเสียงเบิ่งก่อน
อ๋อค่ะ
เพื่อเอ่อ
เพื่อฝันยังเออบ่ท่านถามว่าฝันหรือยังตั้งแต่เล็กออกมา
ฝันแล้วบอกว่าเราแล้ว
ฝันแล้วอ๋ออ๋อผมผมบ่ได้อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอา
เมื่อคืนก็คุยกันแล้วเนาะค่ะกับตาจันตาเซเฮมี่แล้วก็หลวงพ่อปู่ดมนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าตาจันเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าล่าง
ครับ ครับ
เฮ็ดจังได๋คือสิได้ขี่ช้าง
อืม
แม่ล่างเลยว่าปู่ช้างตัวหนึ่งก็บ่แม่นน้อยบาทเด้เพราะว่าเฮาต้องแบบว่าอ่าไปจ้างเพิ่นเนาะค่ะตัวหนึงก็
ครับ
หลายหลายหมื่นอยู่เนาะค่ะก็สิประมาณหมื่นกว่าสองหมื่นแหละเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ที่ว่าบัดนี้
ครับ
พอปู่ดมเลยว่าเอาจังซี่ สร้างเนี่ยกูสิขอหาตัว
อืม
ค่ะ
โอ้
เพิ่นเลยว่ากูสิขอหาตัวแห่อันนี้คือออกจากปากหลวงพ่อปู่ดมเลยค่ะ
ครับ
มันเพิ่นก็เลยว่าล่างเอาจังซี่ กูสิขอหาโตเด้อแม่ล่างเลยว่าปู่ขอหาโตบ่ได้ดอกล่างก็บ่มีเงินแล้วแม่ล่างว่าตรงๆนะคะก็บอกว่าเพิ่นเมื่อคืนเนาะค่ะเพิ่นเลยว่าโอ้ยบ่ยากจักเม็ดเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
อืม
ตาจันตาเซ่ยายมีเพิ่นเว้าหางเดียวกันเพิ่นบอกว่าล่างเอาจังซี่ หมวดสีมา
ครับ
แตกสามตัว จัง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 ไปจ้างสร้าง
อื
ครับ
ม
ค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ค่ะ
ครับ
เล่าบามีหลวงพ่อปู่อุดมโอ้เพิ่นว่า หลวงพ่อปู่อุดมเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจังซี่ กูสิให้ แลนไปก่อน กูสิให้แลนไปก่อน กูสิให้เป็นมาเร็วไปก่อน
อืม
เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ให้เป็นมาเร็วไปก่อนก็คือห้าตัวเดียว
ให้หาตัวเดียวมาก่อน
แม่นค่ะอันนี้คือเลขวิ่งเลขแลนของหลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เพิ่นให้ก็คือเป็น ตัววิ่ง
ตัววิ่งคือให้หามาก่อน
แม่นค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าแม่นเด้อค่ะเลขวิ่งของหลวงพ่อปู่อุดม
ครับ
ค่ะหมวดก่อนพ่อปู่หลวงอุดมก็ให้ เก้า
แม่นครับ
กับศูนย์
ครับ
ปรากฏว่า เอฟ ซี เพิ่นสายวิ่งเนาะค่ะ เพิ่นประสงค์สมปรารถนาเพิ่นอีหลีค่ะแม่ล่างก็ดีใจนำเพิ่นด้วยค่ะ
ครับ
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 กับ เอฟ ซี คู่เพิ่นมักแลนเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ให้หามาก่อนเนาะแม่ล่างเนาะ
ค่ะ
หาเม็ดหนึ่ง
หาเม็ดเดียวอาทายนี่ก็คือแม่ล่างฝากบอกบุญแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ไผสิไปร่วมงานอยู่ที่หลักกิโล วันที่แปดนะครับ
แม่ล่างขอฝากด้วยค่ะขอเชิญ
บ่บ่บ่ครับถือแล้วแหละบ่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 เอามือ
จังสี่บ่ค่ะ แม่ล่างขอเชิญ
บ่มือมันติดอ่า อ่า
แม่ล่างขอเชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับ
อ่าผู้ใดที่เพิ่นมาติดตามทางทุกๆช่อง
ครับ
ของทางอ่า
ช่อง
ช่องอ่า
คนสุรินทร์
คน
คนสุรินทร์
ทีวี
สุรี
ทีวีแล้วก็ไอ้เบาที่เนาะค่ะเนาะกับทุกๆช่องของเพิ่นเนาะค่ะ
บ่าวที่ ครับผม
ครับ
ที่มาถ่ายทำอยู่ที่ อ่าลักกิโลนะคะศาลตาจันตาเซแล้วก็ยายมีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
อ่าก็ให้ติดตามเพิ่นเด้อค่ะแล้วก็ให้มาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าของน้องแต้วเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ให้มาติดตามค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็คือเมื่อวันที่แปดแม่ล่างก็สิมีกองเงานะคะนางล่ำแล้วก็ของเส้นไหวเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดผู้เพิ่นอยากมาร่วมเป็นสะพานบุญหรือว่าเพิ่นอยากได้สามตัวเตะก่อน
ครับ
โทรมาหาแม่ล่างก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าว่าเพิ่นสิเป็นสะพานบุญจ้างกองเงาให้เป็นสะพานบุญแต่ว่าแม่ล่างกับว่าท่านหูด้วยค่ะว่ากองเงาราคาเท่าไหร่แม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ถ้าว่าอยากได้สามตัวแตกตอนนี้ถามว่าแม่ล่างมีไปได้แล้วค่ะ
อืม
ตัวเลขด้วยค่ะแต่ว่าพ่อปู่บอกว่าล่างอย่าฝ่าปล่อย
อืม
ถ้ารอปล่อยมื้อวันที่แปด
อืมครับผม
ครับ
เอาตัวเดียวไปก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับอืม
ครับ
กะถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นอยากว่าเอ้าจังซั่นอ่ากูอยากได้สามตัวอ่ะเป็นอ่าประธานสายบุญให้กับกองยาวของอ่าตาจันตาเซ่ยายมี่หรือว่าหลวงพ่อปู่อุดมดีกว่าอ่ะแม่ล่างก็ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะจาก ทีมงานทางอุบลนะคะ ขอบคุณสตาร์ด้า chanel นะคะ แล้วก็บ่าวแอมเลาะทงนะคะท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดนะคะ ที่เขามาติดตามหน้าหน้าหนิงนะคะ ก็จะรู้ว่าตัวเลขงวดที่ผ่านมาของหน้าหนิงนะคะ เพิ่นให้สามตัวหนึ่งหกศูนย์นะคะ แต่ว่าตัวเลขเขาก็คือสองตัว ศูนย์หกนะคะท่านผู้ชม ภูมิเจ้าที่มาบอกเพิ่นถือว่าถ้าเฮาตัดเลนน่ะเขาศูนย์หกตรงๆสำหรับงวดนี้ ภูมิเจ้าที่มาบอกเพิ่นหรือยังได้ตัวใด พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่อยากจะได้เอ่อเหรียญนะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะของปู่ศิลาหรือว่าหลายๆอย่างนะคะก็ลองทักแชท add ไลน์แอดมินมาได้นะคะ ถ้าแอดมีแอดจะแบ่งปันนะคะ สำหรับตะกรุดนะคะขอบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเด้อพี่น้องตะกรุดของแอดตอนนี้มันหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปปู่แขวนหนารถก็มีอยู่มีแอดมินมี เอฟ ซี ทักทายมาหลายอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ ทักแชท add ไลน์มาได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปนำกันเลยเนาะว่านาหนิงให้ตัวใดพี่น้อง